สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราขึ้นมานะคะทำคลิปเกี่ยวกับนะคะ ปีมะโรงนะคะ ทุกคนทำนายชีวิตนะคะ หรือว่าชะตาชีวิต12ราศีนะคะ ทุกคนนะคะ ใครผ่านมาคลิปนี้นะคะ ก็ฟังให้จบนะคะ ทุกคนแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ในห้องบังอรศิษย์ปู่นาคราชนะคะทำคลิปขึ้นนะคะก็คือนะคะเป็นคลิปนะคะทำนายนะคะทายทักของคนที่เกิดนะคะวันปีมะโรงนะคะทุกคนแล้วก็ปีงูใหญ่นะคะ ทุกคนก็คือปีมะโรงปีงูใหญ่นะคะ แล้วก็นะคะ คนที่เกิดปีมะโรงนะคะทุกคนนะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงธาตุทองนะคะ ท่านเป็นคนที่ใช้ชีวิตนะคะ เรียบง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะคะทุกคนนะคะ แต่ท่านก็เป็นคนละเอียดอ่อนนะคะ มีระเบียบเรียบร้อยมีอำนาจบารมีในตัวนะคะ แล้วก็แต่ท่านก็เป็นคนละเอียดละออนะคะทุกคนแต่เป็นคนที่มีความมั่นใจสูงนะคะ แล้วก็มีนะคะ จินตนาการและการเพ้อฝันนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับหน้าที่การงาน ท่านก็ได้ความสำเร็จและได้รับ จากการยอมรับจากผู้อื่นนะคะ ถึงแม้ว่าท่าน จะทำอะไรที่ไม่มีคนยอมรับเลยก็ตามนะคะ ทุกคนแล้วท่านนะคะจะมีความพยายามในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ทุกคนแล้วก็และท่านก็จะตั้งตัวตั้งแต่อายุยังไม่มากนะคะ ทุกคนแล้วก็ด้านความรักนะคะ อันนี้ด้านความรักนะคะของคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ทุกคนถ้าท่านแต่งงานช้านะคะ ท่านเรียกมากเรียกมากนะคะ เรียกมากนะคะ แต่นะคะเมื่อแต่งแล้วก็ถือว่าเป็นเรียกไม่ผิดนะคะ แต่สำหรับผู้ชายที่เกิดในปีนะคะท่านมักจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ทุกคนจะแต่งงานมากกว่า1ครั้งนะคะ ปีที่ถูกโฉลกสำหรับท่านคือชวดวอกและขานนะคะท่านที่เกิดปีมะโรงนะคะ อันนี้นะคะทำนายทายทักคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกคนที่แวะเวียนเข้ามานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะทุกคนจะมีคลิปนะคะ ทุกคนแล้วก็ปีมะโรงมีหลายอย่างนะคะ ที่เรานะคะหยิบยกขึ้นมาในไลฟ์สดด้วยนะคะ แล้วก็ ขึ้นมาคุยในตอนนี้ก็คือนะคะ ทำนายลงไปนะคะ ให้พี่น้องนะคะได้รับรู้ว่านะคะ ห้องเราก็คือห้องนะคะศิษย์ปู่นาคราชนะคะ เกี่ยวกับการทำนายทายทักเกี่ยวกับด้านความเชื่อเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวกับ sixth sense นะคะ หรือว่าสัมผัสนะคะ เกี่ยวกับความที่เป็นสื่อนะคะ ทุกคนเกี่ยวกับสื่อนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็นะคะ ขอกดไลค์กด love นะคะ ให้บังอรสักหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ในห้องบังอรศิษย์ปู่นาคราชเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนและทุกกำลังใจนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้เป็นปีมะโรงโดยเฉพาะนะคะ เป็นปีมะโรงนะคะ เราจะทำนายไปเรื่อยๆนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ จะบังอรจะทำเป็นวิดีโอนะคะ ให้ลงไปนะคะ แล้วก็นะคะ คุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไลฟ์สดนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นในคลิปนะคะบังออนจะทำลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 12 นักกษัตริย์นะคะ แล้วก็จะเป็นวันเกิดภาคแล้วก็เป็นเดือนเป็นปีนะคะ ทุกคนทำนายทายทักไปนะคะ แล้วก็ลงในคลิป short ให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะไม่มีคลิป short นะคะบังออนอาจจะเป็นทำเกี่ยวกับคลิปเสียงเพลงบ้างร้องเพลงบ้าง 15 นาทีนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละ แล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโอลงไปนะคะ ทุกคนเกี่ยวกับตัวบังออนเองนี่แหละนะคะ แล้วก็ใช้เสียง cover เขาสัก 15 นาทีก็มีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอให้กดไลค์นะคะ ใครกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนใครชอบ ห้องบังออนหรือว่าใครชอบคลิปนี้ก็ให้แชร์บอกต่อกันไปว่านะคะ คนที่เกิดปีนี้นะคะก็เป็นแบบนี้อารมณ์แบบนี้แล้วก็ทุกลักษณะท่าทางกิริยาของท่านเป็นแบบนี้มันตรงหรือเปล่านะคะ มันตรงกับของท่านหรือเปล่านะคะ ขอให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็นะคะ เราทำนายทายทักนะคะ ทุกคนเราก็มีความรู้ด้านที่ว่านะคะ ทุกคนเกี่ยวกับสื่อนะคะ หรือว่าจะเป็นสมุดหรือว่าหนังสือพรหมชาตินะคะ ที่เราดูลงไปนะคะ เป็นตำรานะคะที่แบบโบราณโบราณเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนเข้ามานะคะ คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราจะลงไปให้ดูนะคะสำหรับท่านคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ เป็นคนธาตุทองนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีมะโรงนั้นนะคะท่านเป็นคนมี ฐานะน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็คำพูดคำจาของท่านนะคะ สุขุมเยือกเย็นนะคะ และเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นที่พอใจของคนที่รับฟังนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงหรือว่าปีงูใหญ่นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ มักพูดคำใดเป็น คำนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นคนที่มีความเสน่ห์ทางเพศตรงข้ามนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาดเหมือนกันนะคะ แล้วก็พูดจาอ่อนหวานนะคะ ทุกคน แล้วก็ท่านจึง มักเจ้าชู้กับคู่ครองนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ท่านที่คนที่ลูก ที่รู้หลักนักปราชญ์นะคะ และฉลาดในการเข้าสังคมนะคะ แล้วก็ท่านที่เป็นคนใจบุญสุนทาน มีความเชื่อถือนะคะ และเป็นความเชื่อซื่อสัตย์นะคะ มีความรู้และฝึกฝีมือทางด้านศิลปะนะคะ จึงมีความสามารถในการทำอะไรต่ออะไรได้ทุกอย่างนะคะ ชอบท่องเที่ยวหาความสุขความสำราญแก่ตนเองนะคะ คนที่เกิดเป็นมะโรงนะคะ ท่านที่เป็นคนที่ชอบเผชิญชีวิตไม่หวนกลับคืนถิ่นเดิมนะคะ ถิ่นเกิดที่นี่ตั้งแต่โลกแรกที่นี่แล้วก็ไปที่อื่นนะคะ ไม่ค่อยงอนง้อหรือกินแรงใครนะคะ ไม่ชอบเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ชอบเอาของใครที่ได้มาโดยที่ไม่เสียสละนะคะทุกคนคลิปนี้บังออนก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอฝากคลิปนี้ไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆนะคะใครกดเข้ามาดูแล้วสักนิดนึงก็คือกดไลค์กด love นะคะแล้วก็ใครเชื่อในสิ่งนี้นะคะก็นะคะกดแชร์ต่อๆไปนะคะให้เพื่อนรับรู้ว่าคลิปนี้นะคะคลิปห้องบังอรศิษย์ปู่นาคราชนะคะตรงหรือเปล่านะคะเอ๊ะตรงกับชีวิตตัวเองหรือเปล่าหรือว่าการที่บังอรศิษย์ปู่นาคราชพูดไปมันตรงหรือเปล่านะคะก็นะคะกด love กดไลค์กด Subscribe นะคะในห้องบังอรศิษย์ปู่นาคราชต่อๆกันไปด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคนด้วยที่แวะเวียนเข้ามาคลิปนี้ก็ขอจบไลฟ์ นะคะแล้วก็ขอ ทุกคนนะคะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะขออวยพรนะคะใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาและคุ้มครองทุกท่านแล้วก็โปรดใช้กันวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะบ๊ายบายจบแล้วนะคะ